สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถ SUV Premium มานำเสนอ 1 คันค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถสายลุยสมรรถนะดีๆนะคะ ที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน และประวัติก็ยังมาดีอีกด้วย เลขไมล์น้อยเลขไมล์แท้นั่นก็คือคันนี้เลยค่ะ NISSAN X-TRAIL ปี 2016 นั่นเองค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าก็มาแบบดีไซน์แบบดูแข็งแกร่งบึกบึนแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ Projector by Xenon มี Daytime Running Light แบบ LED มาให้ สามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ ค่ะและด้านข้างของเขานะคะ ด้านล่างมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 17 ค่ะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และด้านข้างตรงกระจกตรงนี้นะคะ ตรงด้านล่างจะเป็นกล้อง 360 องศาที่มีมาให้รอบคันเลย ตัดกับขอบประตูและตรงมือจับด้วยโครเมียมค่ะ แล้วก็ตัวบอดี้ของเขาเป็นทรง SUV ด้านบนมาด้วยราวยึดเกาะสัมภาระนะคะ และยังเป็นสามารถนั่งได้ถึง 7 ที่นั่งเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีขาว ในเนื้อสีของเขาจะมีความมันความวาวนะคะทำให้ตัวรถดูใหม่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ยังเป็นสียอดนิยมอีกด้วย และที่สำคัญค่ะ คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Entry นะคะ เพียงแค่พกกุญแจติดตัวไว้ เราสามารถปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถนะคะ อัตโนมัติ โดยกดสัมผัสตรงปุ่มเบาๆนะคะรถก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้ แล้วก็ถ้าต้องการปลดล็อกรถนะคะ ก็ สัมผัสเบาๆเช่นกันนี่เลยค่ะ สามารถเปิดออกมาได้สะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ และด้านหลังห้องผู้โดยสารก็ยังคงความเป็นรถสายลุยพรีเมียมนะคะ ดีไซน์ของเขาอย่างด้านบนมีสปอยเลอร์มาให้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็อยู่ด้านบนสปอยเลอร์เลย ถัดกันมาตรงกลางตรงนี้เป็นคิ้วโครเมียมค่ะ เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีก และก็มีกล้อง 360 องศาด้านหลังมาให้นะคะ มาพร้อมกับ Parking Sensor ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ เราสามารถเปิดท้ายรถนะคะ โดยเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ได้เลย เพราะว่าฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านะคะ และด้านหลังค่ะ กว้างมากๆค่ะ สามารถขนสัมภาระได้นะคะ โดยพับเบาะแถวที่ 3 ลงไปนะคะ สามารถขนกระเป๋าใบใหญ่ๆ ภายในสะอาดแล้วก็ใหม่มากๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ การดีไซน์คือทันสมัยมากๆ อย่างเบาะของเขาค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำมีรูระบายอากาศมาให้ แล้วก็ยังปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ ทางในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็มาด้วยโทนสีดำเช่นกัน ตัดคาดกับลายเคปล่าหรูๆเลยรวมถึงแผงประตูด้านข้างด้วยค่ะ แล้วก็คอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีหน้าจอมาให้ ตรงนี้เราก็สามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ ได้ และยังมีระบบนำทางมาให้เป็นแบบเรียลไทม์เลย ถัดกันมาในส่วนของปุ่มปรับแรงลม ปุ่มปรับแรงแอร์นะคะ ส่วนแอร์จะเป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระค่ะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะคะ แล้วคันนี้ค่ะ ก็รถสายลุยนะคะ เขาก็จะมีระบบการขับขี่แบบขับเคลื่อน4ล้อมาให้นะคะ และที่สำคัญค่ะ รถสายลุยแบบนี้ก็ต้องมีระบบ Hill Descent Control นั่นก็คือระบบการขับขี่ในเรื่องของความปลอดภัยในเวลาขับขี่บนทางลาดชันนั่นเองค่ะ แล้วก็ถัดกันมาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ซึ่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้นะคะ มี Cruise Control มาให้ด้วยมาพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine ค่ะ และความพิเศษของคันนี้นั่นก็คือเลขไมล์นั่นเองค่ะ เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆค่ะ เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้น และเป็นไมล์แท้ด้วย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีไอเทมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก 2 ตำแหน่ง และก็เปิดออกมาได้นะคะ ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ด้านหน้าก็มีมาให้อีกเช่นกันค่ะนี่เลยใส่เอกสารสำคัญก็ได้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มมากเลย ด้านหลังจะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและในส่วนห้องผู้โดยสารด้านท้ายนะคะ คือห้องกว้างมากๆค่ะและก็เบาะของเขานะคะ ก็ยังนั่งได้สบายถึง 3 ที่นั่งเลยมาด้วยเบาะหนังสีดำเช่นกัน มีรูระบายอากาศมาให้มี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย นั่งได้ถึง 3 ที่นั่งกันเลยค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็สามารถดึงออกมาได้ นี่เลยค่ะ เป็นที่เท้าแขนนะคะ วางแก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่ง และด้านหลังนะคะ ก็ยังนั่งกันได้ 2-3 ตำแหน่งเลยค่ะเลยทีเดียวค่ะ สามารถไปกันได้ทั้งครอบครัวใหญ่เลยนะคะ และที่สำคัญห้องกว้างๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนด้วย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันแน่นอน เพราะว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลย ถ้าใครที่ได้คันนี้ไปคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของออปชันนะคะ จัดเต็มขนาดนี้สภาพคือใหม่กริบมากๆค่ะ และที่สำคัญราคายังมาในราคาเบาๆ เพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้น ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆค่ะ สามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย